ช้าๆเลย
ข้างหลัง
เอ้ยมันมีรางมดมันมีรางมดหนึ่งสอง
หอม ข้างในฉ่ำกำลังพอดีคือเทไปนี่หอมมากเลยอะ โอ้แซ่บ สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนมากคลิปนี้ปกเลยจะพาทุกคนมากางเต็นท์แล้วก็เล่นน้ำนี่บรรยากาศข้างหลังอย่างนี้เลย ตรงนี้ชื่อว่าพญาเย็นแคมป์เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนจากนั้นก็มากางเต็นท์แล้วก็เล่นน้ำกันแล้วก็ทำอาหารกันไป มาดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำตรงนี้
ว้าว
ว้าว อยากเล่นน้ำแล้ว
แค่เสียงก็สดชื่นละ ไปเดินดูฝั่งนู้นกันก่อน
กางเต็นท์ก็จะเริ่มจากตรงที่เรากางแหละตรงนี้ก็จะมีท่าน้ำมีเรือให้เช่า น่าจะขอดูป้ายกัน
เอามีป้ายเรือให้เช่าด้วย
ชั่วโมงละ100อุ้ย สนใจพายเรือไหมจ๊ะ
หน้าพายหน้าพาย
พูดเหมือนประพายเป็นเลย
นี่เรือแบบนี้
เป็นเรือแบบนี้ หุยน้ำใสมากใสมองเห็นทะลุลงไปเลยอะ
นู่นก็ป่าเต็มเลยนะ โอ้โหตรงนี้เต็มเลย
เพราะว่ากางเต็นท์เสร็จเรามาพายเรือด้วยแต่ว่าปอพายไม่เป็นนะ
ต้องลองต้องหัดต้องหัด
แน่นอนพี่อุ๋ยพายไปเล่นชิงช้าตรงนู้นน้ำดูไม่ลึกเท่าไหร่ น่าจะไม่ถึงท่วมหัวปอ
มีอันนี้นะแล้วก็นู่นข้างหลังก็มีอีกอันหนึ่งช้านู่น
ตรงนู้นอันนึง
อยู่ใกล้ๆน้ำตก
ตรงนั้นสวยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
ลานกลางเต็นท์ก็จะ
อยู่ข้างบนนิดนึง กางได้ไปสูงสุดนู่นเลยแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีที่ล้างจานอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำสะอาดมีฝักบัว มีชักโครก ข้างบนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าบ้านต้นไม้
เป็นจุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง
ก็คือสามารถมากับ เดอะแก๊งแล้วก็ข้างบนนี้ก็คือเป็นส่วนตัวข้างบนเลย
ใช่ครับโอ้โหร่มรื่นวันนี้
หุย ข้างบนบรรยากาศดีอะ
ดูดิโอ้โห นั่นน้ำตก นั่นรถเรา อยู่ตรงนี้
ข้างบนนี้บรรยากาศดีมากอากาศเย็นมากเย็นกว่าข้างล่างนะแล้วก็ที่นี่จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ก็มีขนมมีเครื่องดื่มน้ำแข็งไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์แล้วก็จะได้เล่นน้ำกัน ขนาดยังไม่เอาขึ้นยังไม่ถึงเลย เท่าไหร่ โอ้โหฟ้าแลบ
ทุกคนกางเต็นท์เสร็จแล้วครับตอนนี้
ไปเล่นน้ำจ้ะพร้อมกับ เสียงฟ้าร้อง <laughs> ดูเมฆดำปี๋เลย รีบไปเล่นก่อนที่ฝนจะตกเดี๋ยวมันจะหนาว เมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลยตอนนี้ เริ่มหนาวละ
เราจะไปเล่นเรือก่อนเลย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเราต้องรีบเล่นน้ำ เย้เก่งมาก
เหยียบเลย เราจะนั่งไหน
ไปแล้ว โอ้โหใสมาก เฮ้ยน้ำใสมาก วู้ โอเคตั้งทางนี้
เรียนรู้เองอ่ะ
เอาซ้าย
ช่วงเบา
ไปซ้ายไปขวา
ๆช่วงแรงเกินช่วงแรงเกิน มันหันหัวแล้วเนี่ย
ไปทาง ยังไงมันไปทางนู้นน่ะทำไงอ่ะต้องทางไหนอ่ะยังไงตรงแล้ว
ไปทีนี้
อ้าย
ไปทีนี้เอา
ถือว่าไม้
ช้าๆเลย
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ โอ้
ขอโทษ
เฮ้ยมันเผื่อมันมีแมง
โอ๊ย
เอาไม้มา เอาไม้มาเอาไม้มาเร็วๆเฮ้ยมันมีมดปะเนี่ย
ทางไหนฝั่งทาง
เฮ้ยเฮ้ยมดปะเนี่ยเฮ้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 ยมันมีรังมดมันมีรังมดออกไปเอาไม้มาโอ้โหมันมีรังมดด้วยนะเมื่อกี้น่ะ ดูครับทุกคนต้นไม้
เอาไปเราไปเล่นชิงช้าดีกว่า
จับเชือกให้อยู่แล้วก็เหยียบขึ้นไปบนนั้น เอ๊เก่งมาก เล่นเลย
เอาให้พี่หวเอาเรือไปเก็บ
พอ แค่นี้เองเดี๋ยวโดดมาสอง
หนึ่งสอง
โอ้โห
มันไม่ได้ลึกเลยแค่นี้เอง
มันได้ลึกเลย โอปอว่ายน้ำไม่เป็นครับเดี๋ยวเราจะมา
พอว่ายน้ำเป็นแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช้เท้าด้วยให้มันเหมือนมือดิ
โอ้โหโคตรเย็นเลยอ่ะ สอนนะท่าอะไรบ้าง
ถ้าปลาหมึกถ้าปลาหมึก
ท่าปลาหมึก โรงเรียนไหนวะ
ถ้ากบ
ขึ้นไม่ได้วะ
เอาขึ้นยากมากเพราะต้องปีนให้ได้ ไม่ได้ก็ลงมาเกาะขามา
เออสบายจังเลยอ่ะเราจะไปตรงนั้นทุกคนชิงช้าอีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นตรงนี้ท่วมหัวปอนะปอต้องจับขาพี่อุ๋ยไปจะไปเก่งมากสู้เขาสู้เขาเร็วเร็วเร็วสู้เขาสู้เขา โอ้
ฮะ
ขาบอกไม่ถึงแล้ว
มันไม้อยู่นี่เฮ้ยตอไม้ตรงนี้มันขึ้นมาหมดนี่ โอ้ยากหิน
โอ้โอ้โอ้ต่อมาโอ้โอ้โอ้
บอต้องจับเนี่ยไหมครับเพราะเหวี่ยงตก เหยียบสองเท้าแล้วก็ปล่อยเลยอย่าปล่อยมือนะอย่าตกนะ อย่าตกนะ หนึ่ง สองโดดโอ้โหยหนึ่งโดดมันจะตกโดนหินหนึ่ง หนึ่ง สอง ไปไปนู่นไปตรงน้ำตกนู่นไปไปจะพาไปน้ำตกนู่น อันนี้ช่วยชีวิตครับ ทุกคนจมน้ำ
กับรักน้ำ วิแต่สนุกดีอ่ะอยากกระโดดอีกรอบนึงอ่ะ แต่ว่าสงสารพี่อุ๋ยต้องช่วยปอ
เป็นไงสดชื่นพอหรือยังตอนนี้
หนาวเล่นไปเล่นมาหนาวเลย นะ ได้เวลาทำอาหารแล้วจ้า มาจ้าได้เวลาทำอาหารแล้ว
ทำอะไรกันอีกวันนี้
จีเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อ หั่นลูกเต๋าแล้วก็อันนี้เป็นสันคอสไลด์
หยุดจ้าทันเอาทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ทาน
ทันไหมโอ้โห
โอ๊ยกระเด็น ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่หอมแล้วอ่ะ เกลือละเด้อ
โอ้โห
พริกไทย หอม
หอมมากเลย สุกแล้วนะเนี่ย สุกแล้วสุกแล้วโอ้โหหอมมากเลย
เคี้ยวข้างในแบบฉ่ำๆเนาะปิดแก๊ส หอม
เป็นไง
ข้างในฉ่ำกำลังพอดี เกลือนิดนึงพริกไทยนิดนึง
ทีนี้ทำผักทำอะไรต่อ
ทำยำจ้ายำซีฟู้ด
หอมแสบตามาก
<laughs> หั่นหอมอะไรร้องไห้พี่ ต้มน้ำไว้แล้วไปตำพริก
ยังไงต่อ แม่ครัว
แม่ครัวก็จะตำพริกจ้าจริงๆแล้วอ่ะวันนี้เราจะใช้น้ำยำของโลตัสปอใช้สูตรน้ำยำกระเทียมดองแต่ว่าปอจะตำพริกเพิ่มเพื่อให้สีสันมันสวยงามเฉยๆจริงๆน้ำยำอ่ะมันรสชาติแบบกลมกล่อมแล้ว เหมือนเดิมค่ะโต๊ะเราตำไม่ได้ค่ะ
ปักตีนไหมน่ะ
ไม่ปัก
โหบรรยากาศการตำพริกครับ
บรรยากาศดี ต้มน้ำ ระหว่างรอ
จ้า
ลวกซีฟู้ดของเรา จริงๆเราต้องน็อกน้ำเย็นนะมันจะได้เด้งๆหน่อย แต่ว่าเราขี้เกียจนะ
อืม
ตามด้วยน้ำยำกระเทียมดองคือเราไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใส่เข้าไปอร่อยเลย มะเขือเทศหอมแขก คือเทไปนี่หอมมากเลยอะคลุกเคล้าคลุกเคล้าก่อน เทลงไป มาจ้ะทีนี้มาชิมน้ำยำกระเทียมดองของโลตัสดูว่าจะเป็นยังไง มีครบทุกรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มโอ้แซ่บลองหอยดูสิ
หอย โอ้โหหอยโดนน้ำยำเข้าไป
ยกสดเลยได้ไหมคะ
ได้ครับจัดไป ราดน้ำหน่อย
ว้าวไม่ใช่
ไหนมาชิมดิ เป็นไง
เอากุ้งเอาหมึกนะ
อือหือ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เปรี้ยวเผ็ด
ขอเตือนนะว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดหรือว่ากินเผ็ดไม่ได้ไม่ต้องเพิ่มพริกแบบปอเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วซื้อได้ที่โลตัสนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็มีสูตรปลาร้าแต่ว่าวันนี้เราไปซื้อแล้วสูตรปลาร้านั้นนะหมดเขาเลยได้สูตรน้ำกระเทียมดองมาอันนี้ก็อร่อยถ้าคุณไม่กินปลาร้าก็มากินอันนี้แต่ว่าสูตรน้ำปลาร้าของเขาก็ไม่ได้ปลาร้าแบบกลิ่นปลาร้ามากนะ เมื่อกี้น้องเต็นท์ข้างๆเอา
เอ้ยหมูย่าง
อันนี้มาให้
อืมเป็นไงล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราย่างเนื้อ ไปแลกกัน
นี่น้องเต้นข้างๆติดกันเลย
แต่ไม่รู้ว่าน้องกินเนื้อหรือเปล่านะ พริกไทย
อ่า
โทษทีนะคะกินเนื้อวัวไหมคะ อ๋อโอเคอันนี้เป็นวัวนะคะขอบคุณมากค่ะ มาจ้าสันคอสไลด์ของเราบ้างรอบนี้อ้ายกระตาคว่ำ
มา
พริกแล้วปิดไฟเลย <laughs> ฉ่ำๆเลยจ้า มาจ้า สันคอสไลด์ ลองดูมันมีแบบมันแทรกเข้าไปอ่ะ
อืม
ฉ่ำๆอ่ะฉ่ำกว่าลูกเต๋าอันแรกตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง อากาศดีมากแล้วก็ระหว่างที่เรากินอาหารเนี่ยก็ได้ยินเสียงน้ำตกแบบ ได้ยินแล้วชุ่มฉ่ำแบบลืมไปเลยว่าตอนกลางวันนั้นน่ะร้อนมากที่เนี่ยค่ากางเต็นท์คนละ 120 บาท ถ้าใครแบบอยากจะจองก่อนแบบว่ามาแล้วได้กางชัวร์แนะนำว่าให้จองที่เพจก่อน แล้วก็คุยกับแอดมินดู ส่วนบ้านต้นไม้ข้างบนก็ลองทักแอดมินดู เพราะว่าราคาเขาจะมีแบบว่าวันธรรมดากับวันหยุดราคาจะแตกต่างกันไป
ธรรมดา
ถ้าใครอยากเหมาข้างบนบ้านต้นไม้ก็ลองทักเพจเข้ามาดูเพจพญาเย็นแคมป์วันนี้ถือว่าได้พาทุกคนมาคลายร้อนจริงๆ เพราะว่าตอนกลางวันร้อนมาก ตอนเย็นนี่คืออากาศดี หลังจากเล่นน้ำก็คือหนาวไปเลยจ้า <laughs> เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ปอขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย